โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของพี่ใหญ่ เอ็น ที พันร้อย สี สีดำหรือสีเทาวะเนี่ย ในบุ๊กน่าจะเป็นสีดำนะ แต่ถ้ามองแบบ อ่า เรียกว่าโดนแสงไกลๆเนี่ยก็อาจจะได้สีเทามาด้วย เหลื่อมๆเหลื่อมๆสีดำครับ นี่ ดูเต็มๆก่อน สำหรับโจทย์วันนี้คันนี้นะครับก็คือเป็น เอ็น ที พันร้อย คันนี้เนี่ยใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ทำงานทุกวัน แอบมีเดินทางท่องเที่ยวบ้างตามประสา คนชอบออกเที่ยว แน่นอนครับ เอ็น ที พันร้อย มันจอดอยู่บ้านไม่ได้หรอก มีแล้วมันก็ต้องเที่ยว ดูรอบๆคันกันก่อน นี่ ปึ๊บ นี่ครับ อ่า สำหรับชุดแต่งคันนี้นะครับ ถือเป็นเซต touring เบาๆอีกหนึ่งเซต ที่มี ชุดอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แล้วก็ชุดอุปกรณ์ป้องกันตามคอนเซปต์ ใส่อะไรครับบ้าง ไล่เรียงกันดูนิดนึง อ่ะพี่ก้อง พี่ก้อง อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ชุด อ่าวัยรุ่น upside down ต้องมี เดี๋ยวก่อนจะลืมนะครับ การ์ดยางหุ้มโช้ค Kriega นะครับ ก็ช่วยป้องกันฝุ่นหินดินทรายที่จะมาทำร้ายในส่วนของตัวกระบอกโช้คนะครับ โดยเฉพาะโช้ค upside down เข้าใจกันดีว่ามันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวซีลโช้คของเรานั้นเสียหายได้ นะครับ การ์ดหม้อน้ำ นะครับ งานนี้เป็นงานตรงรุ่นของ SRC ติดตั้งเรียบร้อย ประมาณนี้เลย ตีนเป็ดครับ นะครับ ตีนเป็ดของ เอ็น ที พันร้อยเนี่ยทาง SRC ทำมาให้ดูลงตัวและดูสวยงามเลยทีเดียว เหมือนกับว่าเราคล้ายๆเราใส่รองเท้าที่อ่าเรียกว่ารองเท้าหนาๆมีคุณภาพ นี่ฮะ ให้กับตีนอ่าให้กับตัวขาตั้งข้าง Crash Bar อ่ะดูครับ Crash Bar ครับ ตัว Crash Bar งานนี้นะครับ ก็เป็นงานของ SRC เรียกว่าเป็น full set ก็แล้วกันนะครับ ตัว Crash Bar ของ SRC เนี่ยจะขึ้นมาป้องกันบริเวณครึ่งหนึ่งของชุดสีในบริเวณนี้ นะครับนี่ฮะ โครงสร้างของเขารอยช่องรอยเชื่อมมาตรฐานเลยทีเดียวแต่สำหรับ SRC เนี่ยเขาจะให้เข้าดู ลงไปดูข้างล่างนิดนึงนะครับตัว SRC เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวการ์ดแข้ง นะครับนี่ฮะ มาพร้อมตัวการ์ดแข้งของเขาเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาโดยจะมีบูชกลางเนี่ยนะ มีการยึดอยู่ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน นะครับนี่ฮะ แล้วก็มีแผ่นเพลท งานนี้ชิ้นนี้เนี่ยนะถ้าถามว่าสั่งไปติดตั้งเองได้ไหมได้แต่ต้องเป็นคนที่ทำรถเองอยู่ประจำนะครับถ้าไม่เคยทำรถเลยเนี่ยก็อาจจะยากเลยแหละนะครับแนะนำให้หาช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือศูนย์ลองไปติดต่อศูนย์บริการดูเพื่อให้เขาใส่ให้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนั้นเพื่อนะ อ่ะเมื่อมี แครชบาร์ แล้วแน่นอนครับชุดไฟสักหนึ่งชุด นะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับชุดไฟลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว PIAA รุ่นใหม่ล่าสุด LPW ห้าสามศูนย์ นะครับเป็นชุดไฟ PIAA ที่มาพร้อมกับแสงขาวและเหลืองในโคมเดียวกันนะครับตัวไฟ ชุดไฟเนี่ยนะครับก็จะให้ตัวข้อฝาครอบที่มาด้วย เออ อาจจะดึงนิดนึงนะครับฝาครอบตัวนี้ให้มากับในชุดเลยนะไม่มีขายแยกนะครับนี่ฮะเมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเห็นตัวโคมของเขาหลอดจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนบนกับส่วนล่างนะครับส่วนบนก็จะเป็นแสงขาวส่วนล่างจะเป็นแสงเหลืองอ่าเดี๋ยวผมถอดชุดนี้แล้วเปิดสวิตช์ให้ดูด้วยนะครับ สวิตช์อ่ามาดูตรงนี้ครับพี่พี่ต้อง สวิตช์ที่ทาง PIAA LPW ห้าสามศูนย์ ให้มาจะเป็นสวิตช์อลูมิเนียม CNC เท่ๆแบบนี้ นะครับอ่ามีปุ่มสองปุ่มนะครับปุ่มเปิดกับปุ่มโหมดนะครับโหมดตัวนี้กดซ้ำกดวนสามครั้งนะครับ standby ไฟของเขาจะเป็น standby ไฟแสงสีขาว อ่าผมกดเปิดนะปึ๊บนี่ครับ ไฟจะเป็นแสงขาวฝั่งนี้ใส่อ่าฝั่งนี้ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่กากหน้ากากนะครับฝั่งนี้ใส่หน้ากาก ก็จะเห็นชัดๆแบบนี้นะครับอ่าผมใส่ฟิลเตอร์ให้ กดโหมดปึ๊บปรับ นะครับเป็นแสงเหลือง อ่าจะเห็นว่าแสงเหลืองเนี่ยเป็นไฟต่ำแล้วก็แสงเหลืองของตัว อ่าเปียเนี่ยจะเป็นแสงเหลืองที่ไม่เป็นอันตรายต่อพวกขี่ที่ขับขี่สวนมาไม่แยงตาแล้วคัดเอาแต่คัตออฟคมมากๆนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ เราก็จะได้กดสามครั้งนะเป็นลักษณะวนนะครับโหมดวนเราก็จะได้แสงขาวและเหลืองในคราวเดียวกันนี่ฮะ อ่ามาใส่ตัวนี้กลับกันปึ๊บ ก็จะมีร่องของเขาล็อกปึ๊บ อ่าโอเคนี่ฮะ แล้วก็ปิดสวิตช์ ทุกครั้งที่เปลี่ยนนะครับ แล้วเปิดกลับมานะครับจะ standby ที่แสงขาวเสมอนะครับเป็นไฟ standby นี่เลยอ่ะปิดต่อ อันนี้นะครับสั่งติดตั้งชุด เอาแตรแตรแตรอ่าชุดแตร อ่ะปึ๊บ ชุดแตรลูกค้าเลือกใช้เป็นของ PIAA นะครับ เราติดตั้งให้เรียบร้อยและแทนของเดิมนะครับ ใส่รีลงรีเลย์เข้าระบบให้เรียบร้อย แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันเรื่องของ switching เข้าไปนะครับ ตัว switching ตัวนี้นะครับ เอาไว้เรียกใช้งานแตรนะครับ สังเกตนะว่าตอนนี้เนี่ยเราปรับอยู่ที่เบอร์ศูนย์นะครับ มันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะไม่มีแตรนะครับ ผมปรับไปที่เบอร์หนึ่งครับ อันนี้จะเป็นแตรเดิมนะ ปรับไปที่เบอร์สองนะครับ ก็จะเป็นแตรแต่งและ one two three เสียงดังนิดนึง นี่นะครับ อ่า นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ ถ้าเราขับขี่ใน อ่า เรียกว่าในซอยแล้วก็ใช้แตรปกตินะครับ ในเมือง แต่ถ้าเราออกต่างจังหวัดแน่นอนที่สุดว่าแตรแต่งหรือแตรไฟฟ้าเนี่ย มันจะทำให้พี่ๆรถบรรทุก หรือผู้ขี่ที่เป็นรถยนต์เนี่ยได้ยินแตรของรถเรานั่นเองนะครับ ส่วนบาร์กลางแฮนด์ตัวนี้เป็นงานของ PANTHER นะครับ แกนบาร์เป็นบาร์อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีขายงขายึดทำมาให้เรียบร้อย น็อตที่ให้เป็นน็อตสเตนเลสนะครับ ตรงรุ่น อ่าส่องอยู่ปะเห็นปะเนี่ยมันจะสูงนะ เอ๊บอ่า ครบ ตัวนี้นะครับลูกค้าติดตั้งที่พักแขนมาเองนะครับ ก็เท่เลยทีเดียว เห็นว่ามีปรับเปิบอะไรได้ด้วยนี่ฮะ อ่ะ มาดูกล่องหลังนะครับ ตัวกล่องหลังที่เราใส่ให้ดูเป็นรีวิวในวันนี้ก็คือตัว กล่อง Givi อิตาลีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Givi ดูด้านนี้ครับพี่ก้อง นะครับ อี สี่หก Rivella นี่ครับ อี สี่หก Rivella ผมเปิดให้ดูภายในนิดนึง ตัวนี้เป็น Givi อิตาลีแต่เป็น monolock นั่นด้วยนะ เป็น monolock ก็คือใช้ถาดอีกแบบอีกระบบหนึ่งจะไม่ใช่ monokey เหมือนกับ วี สี่เจ็ด นะครับ ขึ้นต้นรหัสใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ หน้าตาเขาจะโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย ตัวทับทิมตัวนี้มีให้เลือกสองสีนะครับ มีแสงทับทิมสีขาวแบบนี้แล้วก็ทับทิมสีแดงนะครับ กดปุ่มไขกุญแจนะ ไขกุญแจปลดล็อกก่อน กดปุ่มบนสำหรับเปิดฝา เออแล้วก็เปิดเขาจะมีที่จับเล็กๆให้ ให้เราเปิดแบบนี้นี่ฮะ ก็ถือว่าจุของได้เยอะเลยทีเดียว อ่าดูภายในของเขาหน่อยครับพี่ก้อง นี่ฮะ อ่า ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ นะครับเออ ปิดฝาครับปึ๊บอ่ากรณีที่เราต้องการเอาตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับ ไขกุญแจเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มล่างนะสำหรับถอดกล่องนะครับ ใช้ฝ่ามือ ปึ๊บยกขึ้นนิดเดียว แล้วดึงออกแบบนี้เลยนะครับ หิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้ นี่ครับอ่ะถาดล็อกอย่างที่บอกนะครับ ว่าเป็นเขาเป็นระบบ monolock นะครับ monolock กับ monokey ของ Givi จะต่างกันที่ตัวเขี้ยวด้านหลัง นะเพื่อนนะนี่ฮะ ถาดล็อกตัวนี้จะให้ถาดเป็นแบบลักษณะเป็นถาดอ่า universal แบนๆมาให้แบบนี้ นะครับ เวลาใส่ก็ง่ายๆเลย เอาตัวนี้สวมลงไป ปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดลง ปึ๊บ เท่านี้เลย ล็อกออกเดินทางได้ โอเค สนนราคานะครับ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับ เดี๋ยวใส่ราคากล่องหลังไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ต่างๆที่เราติดตั้งไปนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกที วันนี้ต้องส่งรถคันนี้กลับไปหาเจ้าของนะครับ บริการรับแต่งส่งนี่ นะครับ มารอแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกมานะครับ เรามีบริการรับแต่งส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สามารถไปรับรถของท่านมาได้ แล้วก็มาแต่ง แต่งเสร็จก็ส่งกลับให้นะครับ เหมือนกับเช่นคันนี้นั่นเอง ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตดีๆวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ